แล้วครับเนาะ นี่ละสภาพหมาย เราจะมาดักเป็นปลาจิบ ปลาขึ้นจิบขึ้นบ่อน ลองเบิ่ง เห็นปลาประมาณไซส์โลแหละจิบอยู่นี่ แต่ว่าบ่ทราบชนิดปลาเนาะ อาจจะเป็นปลาช่อนใหญ่หรือว่าปลาตะเพียนใหญ่นะ นั่นๆๆ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อนจิบใจเย็น มันยิงนำหลังครับท่านผู้ชม ปืนค้ำขี้ดินอยู่เว้ย โอ้ กำลังพักเมื่อยพอดีเลยขึ้นเนาะ แต่ว่านี่ครับ บาดที่นี่ ก็จั่งว่าเหลียวมาก็เห็นขึ้นอยู่นะ พัดมาเซาจิบเนาะ ปลาหยัง แต่ว่าเห็นปลาช่อนจิบอยู่หั่นเนาะครับเนาะ นี่ครับผม จักบาทจั่งกลับบ้าน แดดเริ่มร้อนแล้ว ยางไหม ยางไหม แต่ว่าเมื่อคืนเจิมละ ว่ายางไหมก็เจิมละ เมื่อคืนนี้ได้กบไปสองตัวละ มายิงกบนะ ได้สองตัว ปลาบ่ค่อยขึ้นให้เห็นดอกครับ ยามมื้อเว็น ก้านเอา บางเทื่อก็ได้ ก้านยิงเอายามคืน แนมบ่ทันท่านผู้ชม ตะกี้ตะบัวโลด ตัดสวนนำโลดล่ะ ไปถืกทางอยู่แต่ว่าหั่ง โอ้ ไม่โดนครับผม ไม่โดน